สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะ test งานก่อนจัดส่งนะครับ งานตัวนี้ส่งต่างประเทศนะครับ ข้อแม้มีอยู่ว่า หนึ่ง บ่อนที่เขาเล่นเขาใช้แม่เหล็กตรวจเท่านั้นนะครับ ใช้แค่แม่เหล็กตรวจเท่านั้นตามแคมป์ต่างๆนะครับ บอกเลยตรวจผ่านนะครับ ตอนนี้เป็นแม่เหล็กแรงสูงเนาะแม่เหล็กแรงสูงนี่ ดูดเลยนะครับแม่เหล็กผมดูดเลย แต่พอมาเจอ ร่วงเลยนะครับ ร่วงเลยนี่ตรวจหน้าไหนก็ได้นี่ นะครับ ผ่านการตรวจนะครับ หมดปัญหาเรื่องการตรวจแม่เหล็กนะครับ จบปัญหาข้อแรกไปแก้ปัญหาให้เรียบร้อย ปัญหาที่สองคือ ผมไม่อยากส่งไปส่งมา ในการเปลี่ยนฐานนะครับ จบปัญหานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เสียบชาร์จแบต นี่ เสียบปุ๊บไฟจะเข้าทันทีนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเสียบแบตนะครับ มีไฟขึ้นไหมครับ หมดปัญหาไหมครับ จบปัญหาข้อที่สองนะครับ ปัญหาข้อที่สามแล้วมันจะเล่นได้ไหมอ่าผมบอกเลย เปิดเครื่อง ตอนนี้เม็ดแรกยังไม่ได้เข้างานนะครับ นี่เม็ดที่สองนะครับ เข้างานให้ท่านได้ดูก่อน เดี๋ยวต้องรีบทำคืนนี้ให้เสร็จ ผมจะจัดส่งเร็วๆนี้นะครับหน้าเอียว อ่าสั่นหนึ่งครั้งยาวนะครับ มันจะช้าหน่อยนึงเพราะว่าเม็ดนี้คือเม็ดที่สอง เม็ดแรกคือเม็ดนี้นะครับ ต่อไปหน้าสอง อ่าสั่นสั้นแค่หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวท่านไม่ได้ยิน สั่นสั้นแค่หนึ่งครั้งนะครับ สาม นี่นะครับ สั้นหนึ่งยาวหนึ่งนะครับ สี่เป็นหน้าว่างข้ามไป ห้า อ่า นะครับ สั่นสั้นสองครั้ง ขนาดเอาวางไว้แล้ว เครื่องก็ยังไม่สั่นให้ดังนะครับ เงียบมากนะครับ ต่อไปหน้าหก นี่นะครับ สั่นยาวสองครั้งนะครับ เครื่องเงียบนะครับ เงียบดีนะครับ คนอื่นไม่ได้ยินนะครับ นอกจากว่าคนถือตัวรับสัญญาณเท่านั้นนะครับ ถึงจะรู้นะครับ ปิดสวิตช์นะครับ ตั้งหน้าสีทิ้งไว้นะครับ เวลาชาร์จ เน้นย้ำนะครับ เวลาชาร์จ ท่าน เสียบสายก่อนก็ได้ เสียบตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ สายแดง ชาร์จหน้าห้า สายดำชาร์จหน้าสองนะครับ เวลาชาร์จให้ตั้งหน้าสี่ทิ้งไว้นะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ งานตัวนี้ตอบโจทย์ตอบทุกปัญหาของท่านที่พบเจอนะครับ อยากเล่นกับหน้าม้า อยากหาเงิน บอกเลยว่า กินเรียบนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักแชท add ไลน์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับ ไม่ว่าจะงานอิเล็กทรอนิกส์ งานแม่เหล็ก งานประหลอด งานน้ำยา ถามผมก่อนนะครับ ถามได้นะครับ ตอบโจทย์ทุกปัญหานะครับ ขอบคุณครับ